นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ปัทมะ
ปัทมะ
สัมมาสัมพุทธัสสะจะ
สัมมาสัมพุทธัสสะจะ
ปัทมะ
ปัทมะ
อายิกายสัจจะ
อายิกายสัจจะ
สัมมาสัมพุทธานันจะ
สัมมาสัมพุทธานันจะ
อายิกานันจะ
อายิกานันจะ
พระปัจเจกพุทธานันจะ
พระปัจเจกพุทธานันจะ
พระอรหันตาจะ
พระอรหันตาจะ
พระอรหันตีจะ
พระอรหันตีจะ
มหาปิตุโนจะ
มหาปิตุโนจะ
มหามาตุยาจะ
มหามาตุยาจะ
ปูเชมะ
ปูเชมา
อัจฉายัง
อัจฉายัง
มาฆปุณณมี
มาฆปุณณมี
สัมปตา
สัปปตา
มาฆนขเตนะ
มาฆนขเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโต
ยุตโต
โหสิ
โหสิ
จาตุรังคิโก
จตุรังคิโก
อัฏฐะ
อัฏฐะ
เตสารหิ
เตสารหิ
สานิ
สานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
สัพเพสังเยวะ
สัพเพสังเยวะ
ขีนา
ปันนา
การภูเต
กาลภูเต
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
วันนี้มาประจวบ มาฆปุณณมีเพ็ญเดือนสาม พระจันทร์เพ็ญ ประกอบด้วยฤกษ์มาฆะ ตรงกับวันที่พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น ในที่ประชุมสงฆ์สาวก พร้อมด้วยองค์สี่ประการครั้งนั้น พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ พระองค์ ล้วนแต่พระขีณาสพอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ไม่มีผู้ใดเรียกมาประชุมกัน ยังสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าณเวฬุวนาราม เวลาตะวันบ่าย แม้เสด็จปรินิพพานนานมาแล้วด้วยดี ยังเหลืออยู่แต่พระคุณทั้งหลาย ขอจงทรงรับเครื่องสักการะบรรณาการของคนยากเหล่านี้ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน
สุขโต
โล วิโทอนุตตร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุส นังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวา อังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรม
มาสารทิสัท
ธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ
ติปิโส
ภะคะวาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณะ
สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอ
นุตตรโร
ปุริสธรรมสารถิอาทา
เทวมนุส
สานัง
พุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตา
ธัมโมสัน
ทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
ปัจจ
ตังเวทิตาโพวินโยหิติสวะขาโตภะคะวตา
ธัมโม
สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
ปัจจตัง
เวทิตาโพวินโยหิติ
สาคาโตภะคะวตาธัมโมสัน
ทิฏฐิโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ
วินโยหิติสวาคาโตภะคะวตา โอสันทิฏฐิโก
อากาลิโก หิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจ เวทิตา
โพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวก
สังโฆยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
สาวก
สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโย
ตลัง
ปุญญาเขตัง
โล
กาสติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
โฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
สังโฆ
โฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ทิทางจัตตาริปุริส
ยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยชลีกรณีโย ปุญญาเขตังโลกัสสติ ทำสีใหม่ บัตรอะไร ดอกไม้ไว้บนฐานพระเนี่ย ทำฐานฐาน เยเกจิอุทกา ชานามหันตา
ชานามหันตา
ปิมยาหาตา
ปิมยาหาตาม
หัตเถนะ
มหัตเถนะ
มหินุนยัง
มหิลุนยัง
ปมุญจตุ
ปมุญจตุ
สัพพโทสัง
สัพพโทสัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ภวันตุเต
ภวันตุเต
พุทธังอนันตัง
พุทธังอนันตัง
ธัมมังอนันตะ
ธัมมังอนันตะ
สังฆังจักวารัง
สังฆังจักวารัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะโยโทโส
โยโทโส
โมหะจิตเตนะ
อาทิเตนะ
พุทธัสสมิง
พุทธัสสมิง
ธัมมัสสมิง
ธัมมัสสมิง
สังฆัสสมิง
สังฆัสสมิง
ปาปะกโต
ปะปะกโต
ขมัทเมพันเต
ธรรมทเมพันเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
มิ
โมทนาบุญทุก